สวัสดีค่ะ ชื่อเบนนะคะ อายุ สี่สิบ กลางๆ จะเรียกเจ๊เบน ป้าเบน เรียกได้หมดค่ะ ไม่ติดค่ะ ความตั้งใจที่จะเป็น ยูทูบเบอร์มือใหม่นะคะ เกิดจากต้องการจะเป็นแรงบันดาลใจให้ลูกๆ ได้เห็นว่าไม่ว่าอายุเท่าไหร่ วัยไหน ถ้าหากตั้งใจและลงมือทำ ทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นไปได้ค่ะ ส่วนข้อที่สอง เกิดจากสภาวะหนึ่งนะคะ ที่เราเคยมีความรู้สึกว่าเรารู้สึกดิ่ง ดาว เรารู้สึกท้อแท้สิ้นหวัง ไม่ภูมิใจในตัวเอง ไม่อยากจะทำอะไรเลยค่ะ หมดอะไรตายอยาก คิดอะไรไม่ดีไปต่างๆนานา เราไม่อยากสู้แล้ว ชีวิตนี้เรายอมแพ้ละ เราไม่เอาอะไรเลยอยู่พักหนึ่ง จนมาวันหนึ่ง เราหันไปมองหน้าลูก เอ๊ะ ถ้าเราไม่อยู่ แล้วลูกเราจะอยู่ยังไง ลูกต้องการเรานะ ลูก ยกให้เราเป็นโลกทั้งใบของเขา เราต้องอยู่เพื่อลูกเราสิ ตั้งแต่นั้นค่ะ สติมาเลย กลับมาฮึด กลับมามีพลัง ที่จะต่อสู้ไปกับแต่ละวันแต่ละวัน จึงอยากเป็นแรงบันดาลใจให้กับทุกๆคนที่กำลังรู้สึกท้อแท้สิ้นหวังนะคะ สักวันหนึ่งทุกๆอย่างมันจะต้องผ่านไป วันนี้พอเป็นพรุ่งนี้จะกลายเป็นเมื่อวาน ก็หมายความว่าเราผ่านมันมาได้แล้วไงคะ มาค่ะ เราเลิกทุกข์เนาะ มาอนุญาตให้ตัวเองมีความสุข ความสุขจากรอบๆตัวเรา มาค่ะ มาแลกเปลี่ยนเรื่องราวกันนะคะ ยังไงฝากยูทูบเบอร์น้องใหม่สาวใหญ่วัยกลางคน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วเราเจอกันคลิปต่อๆไปนะคะ สวัสดีค่ะ